กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดลำพูน ขอรายงานผลการเบิกจ่าย และการใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ครับ
จังหวัดลำพูนได้รับการจัดสรรงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้าแปด ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไปแล้ว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกแปด จัดอยู่ในลำดับที่ สอง ของประเทศ ซึ่งยังต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ร้อยละ เก้าสิบสี่ อยู่ร้อยละ สี่จุดสามสอง ในขณะที่ผลการใช้จ่ายซึ่งครอบคลุมทั้งการเบิกจ่าย การก่อนหนี้ผูกพัน และการสำรองเงิน อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าแปดศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด จัดอยู่ในลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ ต่ำกว่าเป้าหมายเพียงเล็กน้อย คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง
โดยรายจ่ายประจำมีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเกินเป้าหมาย แต่สำหรับรายจ่ายลงทุนมีผลการเบิกจ่ายเพียง เจ็ดสิบหกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ภาพรวมการเบิกจ่ายต่ำกว่าเป้าหมาย เป็นผลมาจากหน่วยงานต่างๆ สามารถจัดซื้อจัดจ้างและทำสัญญาเพื่อผูกพันงบประมาณไว้ได้เกือบทั้งหมด แต่ยังไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ เนื่องจากการส่งมอบงาน การตรวจรับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือข้อตกลง โดยเฉพาะงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ที่หน่วยงานได้รับจัดสรรงบประมาณมาในช่วงปลายปีงบประมาณ เมื่อพิจารณาตามประเภทงบรายจ่าย ชี้ให้เห็นว่า
งบรายจ่ายประจำ ผลการดำเนินงานด้านการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำของจังหวัดลำพูน อยู่ในระดับที่น่าพอใจ โดยมีการเบิกจ่ายอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกห้า และการใช้จ่ายอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง เป็นผลมาจากส่วนราชการจำนวน หกสิบสาม แห่ง และอปทจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง ที่สามารถเบิกจ่ายได้ตามเป้าหมาย และในจำนวนนี้มีหลายหน่วยงานที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในส่วนของการใช้จ่าย ซึ่งสามารถทำได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ประกอบด้วยส่วนราชการจำนวน สี่สิบแปด แห่ง และอปทจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งในการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายประจำ
งบรายจ่ายลงทุนโดยรวมของจังหวัดลำพูน แม้ยังต่ำกว่าเป้าหมายมีการเบิกจ่ายเพียงร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้าหก ในขณะที่เป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบ หากไม่นำงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทมาพิจารณา ผลการเบิกจ่ายจะปรับตัวดีขึ้นได้ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าเจ็ด เกินเป้าหมายอยู่ร้อยละ ห้าจุดเก้าเจ็ด โดยมีหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายลงทุนจำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง ที่สามารถเบิกจ่ายได้ตามเป้าหมาย สะท้อนให้เห็นความสามารถในการบริหารจัดการที่ดี
สถานะเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบริหารจัดการเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจากปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดลำพูน ถือว่ามีประสิทธิภาพสูง โดยมียอดรวม เจ็ดร้อยเก้าสิบจุดเก้าเก้าหก ล้านบาท และมีการเบิกจ่ายไปแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ จ็ดจุดศูนย์เก้า และเป็นเงินเหลือจ่ายตกพับจำนวน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สองจุดเก้าหนึ่ง ซึ่งจำนวนเงินดังกล่าวนี้จะถูกพับไปโดยผลของกฎหมาย พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสาม
สำหรับรายงานผลการเบิกจ่าย และการใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ